ผมผู้ก,การจอผู้ก,การสืบนครบาลอันหน้ามาที่ที่ผู้ก,การเนี่ยเราชื่อเล่นชื่อไหนคชื่อพิงเหรออายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบเ็ดสิงดังๆหน่อยพิงบับรประชาชนของใครยะๆหน่อยน,นี้ของคนเปิดบัญชีอัน,นี้ของหนูอืมน,นี่ของคนเปิดบัญชีค่ะ อันนี้คนเปิดบัญชีเปิดบัญชีอะไรเปิดบัญชีนั่งไงบัญชีม้าที่อ้าวทำไมมาบัตรมาอยู่กับเราเขาเปิดก็จบแล้วเนี่ยหมดอายุไว้ค่ะทําไมอ่ะเพราะว่าต้องเอาไปใช้แล้วบัญชีม้าเนี่ยเปิดกับเราได้เท่าไหร่สี่หมื่นห้าเขาได้สี่หมื่นห้าเนี่ยหรอต่อกี่บัญชีคนละครึ่งหนูได้เท่าไหร่ ผิงแน่เท่าไหร่ก็สมมติสี่หมื่นห้าใช่ไหมอืมูก็เอาหมื่นห้าก็ได้ครับต่อกี่บัญชีอืมแต่ต้องครบหมดเลยโทรศัพท์ซิมอะไรเงี้ยครบหมดเลยตคือตำรวจเนี่ยเขาก็เจอหลักฐานเจอข้อมูลนะเราทำ call center ตั้งแต่ว่าไหร่เป็น hr hr ก็อยู่ใน call center นั่นแหละจะหาคนมาทำมาเฉยเขาองรูยอยู่ตึกไหน หรูออยู่ยี่ห้าชั้นค่ะตึกจิมห้าชั้นเฮสอามีกี่คนเ r สอามีอยู่คนเดียวเราก็มือขวาเลยเดิยค่ะหาคนมาทามาแล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็ไปไหนก็ไปกับบอสแล้วค่ะหาคนให้บอสเนี่ยมากี่คนละอาทิตย์หนึ่งก็ห้าสิบคนนะครับ้าไม่หาได้เยอะขนาดนั้นนะวิธีการหาทํำยังไงก็โพสแล้วค่ะตามทิกตอกตามอะไรอย่างนี้โพสต์ว่า มันก็ไอติมาทํางานบอยเพดะอะไรเงี้ยหนูก็ใส่เพลงเข้าไปแล้วก็เขาก็อยากมาทําเฮ้ยปัจจุบันโทษมันแรงเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตํารวจก็ปราบปรามผู้ที่ไปทํางานคอเซนเตอร์แล้วได้ผลไหมไมาไอตีีแสกหน้าผู้การเลยนะ้ลวล่าสุดอ่ะหาได้กี่คนล่าสุดนะรออมร้อยละคนใช้เวลากี่วัน ไม่ถึงอาทิตย์แล้วค่ะเราได้ยังไงหนูเหรอ,อหัวละหกพันหัวลว 6, ะหกพันเพราก็มาแล้วเราไม่สงสารคนถูกหลอกหมดตัวแล้วฆ่าตัวตายเห็นไหมที่ฆ่าทั้งครอบครัวดูข่าวไหมอันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องของหนูค่ะไม่ใช่เรื่องของเราเพราะหนูไม้ใช่าคนหลอกสี่คนนี้ใครไอ้บ้าหนูนนหนชื่อ <c oughs> <c oughs> บอสบอสนี่คือคอนเซนเตอร์ใช่คนไหนอันนี้เขามีหลายธุรกิจค่ะอ่ามีเทรดฮุ Th on, ่นเงินก <N G, S 1> ู้แล้วก็มีฟิลแฟนที่เรามีระดับขนาดได้นั่งร่วมโต๊ะกับบอสเลยเหรอค่ะก็ะคือ hr นั่นแหละใช่ถูกต้องไหมที่รับคำสั่งมาจากบอสโดยตรงวันนี้ผู้ก,การจะให้เนี่ยที่เราพูดมาเนี่ยจะให้เป็นประโยชน์ต่อส,สาธารณะ เตือนภัยแม่คนโดยเฉพาะคนที่ไม่มีเงินเน่ะคนที่แย่กว่าเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเมื่อข่าวเขาก็ออกทุกวันนะฮะอืมต้าไปเชื่อมันก็โง่แล้วละะ่ะเตือนภยนัยแปดปีนะ